เดี๋ยวเรามาลองวิทย์อันนี้ครับว่าจะมีปลาแต่มันมีอยู่แล้วมันขึ้นจุ๊บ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 
ไม่รู้จะมีเยอะหรือเปล่า
เออแต่น่าจะไม่น่าเยอะสิบกว่าตัวน่าจะมี เอาเอาเครื่องลง ตอนนี้ลงลงน้ำไม่ได้ครับ เป็นลูกหมาป้า
น้ำไม่ได้น้ำไม่อาบด้วย
อืม
หันมา
อืมอุ้ย
ดีเลย ตัวใหญ่
อืม ดีเลย
ปลากระโดด แม่ทำไมน้ำไม่ออกวะ ทำไมมันไม่มันไม่พุ่งอ่ะเออ
ทำไมน้ำไม่พุ่งวะ เอ็งเอาเครื่องขึ้นดูดิ
อ่ะ
โดดโดดขึ้นมา
ใช่
ทำไมเครื่องแปลกๆ
นี่ไง
ของก็ลงคืออะไรผิดปะ
นะเนาะ
ได้ไหมไม่พัด
ไม่ไม่มี คือเมื่อกี้มันมีเหมือนเทปติด ติดอยู่ข้างหน้า
เอาลองใหม่ที โอ้โห โอ้ย แห้งแล้วแห้งแล้ว โดดไหม
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลย โหนี่ตักตักน้ำออกก็ได้ปลาเลยนะ
ไม่ต้องตักก็ได้แล้วมั้ง ไอหมอเนี่ยจะไปกับเครื่องเนี่ย ไปชอนแอบ
ไม่ลงมาช่วยจับอ่ะ
ไม่จ้ะ มันเต็มจ้ะที่ลงไปยืนตรงไหนจ้ะ อีกข้างที่ก็ต้องเดจ้ะ
นี่แขวนนี่
ไอ้ยืนตรงไหน
แขวนไง
ไม่อะไรยืนตรงไหน
ยืนตรงไง
เอาเลยคนเดียวเลย ยกให้ยกให้
ยกให้จ้ะ นี่ เต็มเลย ปลาสร้อยทางนั้น
แม่ชอบทำปลาเห็ด ไอ้จ๋อยบอกว่าให้เขาบอกว่าโอ้ไม่เอาแล้วลูกเอ้ย กรอบเลยไง
อืม จับไม่ไหวเนี่ย
ก็บอกไม่มีเลยอะ
น้อย อืมหนูจะวิทย์อ่ะ
อะไรพี่จ๊ะ
อันนี้เทก่อน
มา มา
เดี๋ยวอันนี้ไปเทใส่ถังก่อน นี่
ครับ
ปลาทั้งนั้นเลย
ขึ้นลงเลย ขึ้นลงเลย
โอ้โห
พี่ดู
เนี่ย จับไปหมดไม่ไหวอะ แล้วแทงเอาแล้วก็มือให้ พี่จะปล่อยปลาเด้อ เอ๊ะ อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วก็มาจับปลาเล่นโคลนกันจริงจังเลย
แตก แตกแล้วแหงเขียดอยู่ได้อะ
นี่แล้วก็จับปลาเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวกลับบ้านกันมาดูปลานี่ดูปลาที่เราได้กัน
ชิวก็มี
เก็บเบิดเลยปลากระทรวงกระซิว มีปลาเก็ดมีปลาหมอปลาช่อน เก็บหมด <laughs> ปลาเก็บเก็บของกลับบ้านกัน